สวัสดีครับผมแอดผัดหมี่โคราชนะครับ วันนี้ผมจะมา สรุป อาจารย์ทั้งหมด แปดท่านนะครับ ว่าให้เด่นแต่ละหลักเด่นอะไรบ้าง แล้วก็แต้มสิบหน่วยเด่นอะไรบ้างแต้มรวม เด่นอะไรบ้าง ไป ชมกันได้เลยครับ อันนี้คือ ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งร้อยหลักร้อยก็คือหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย อันนี้คือตำแหน่งของแต้มสิบหน่วย อันนี้คือแต้มรวมนะครับสามตัว มีอาจารย์นะครับ ทั้งหมดแปดท่านมีอาจารย์เงินอาจารย์ทองอาจารย์เพชรอาจารย์รวย อาจารย์โชคอาจารย์ดีอาจารย์มีอาจารย์สุข ไปดูอาจารย์ท่านแรกนะครับอาจารย์เงิน อาจารย์เงินนะครับให้หลักร้อย เด่นสี่ หลักสิบเด่นสองหลักหน่วยเด่นสอง แต้มสิบหน่วยเด่นสี่แต้มรวมเด่นแปด มาดูอาจารย์อาจารย์ทองนะครับ อาจารย์ทองให้หลักร้อยศูนย์ให้หลักสิบแปด ให้หลักหน่วยแปด แต้มสิบหน่วยศูนย์แต้มรวมสี่ อาจารย์เพชรนะครับ หลักร้อยเก้า หลักสิบเจ็ด หลักหน่วยเจ็ด แต้มสิบหน่วยเก้า แต้มรวมสาม อาจารย์รวยนะครับ หลักร้อยสามหลักสิบหนึ่งหลักหน่วยหนึ่ง แต้มสิบหน่วยสามแต้มรวมเจ็ด อาจารย์โชคนะครับ หลักร้อยได้สามหลักสิบได้หนึ่งหลักหน่วยได้หนึ่ง แต้มสิบหน่วยได้สามแต้มรวมได้เจ็ด อาจารย์ดีนะครับ หลักร้อยให้แปด หลักสิบให้หก หลักหน่วยให้หกหลักแตะแต้มสิบหน่วยให้แปดแต้มรวมให้สองนะครับ <coughs> อาจารย์มี ให้หลักร้อยแปดให้หลักสิบหกให้หลักหน่วยหก แต้มสิบหน่วยแปด แต้มรวมสองนะครับ อาจารย์สุขนะครับอาจารย์คนสุดท้ายนะครับทั้งหมดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดอาจารย์สุข หลักร้อยให้ศูนย์ หลักสิบนะครับให้แปดหลักหน่วย ให้แปดแต้มสิบหน่วยให้ศูนย์ แต้มรวมให้สี่ ทีนี้เราก็จะมาลงเด่นกันนะครับ หลักร้อยนะครับ ทั้งหมดทุกอาจารย์นะครับเรามานับดูว่ามันชนที่เลขอะไรบ้าง ศูนย์เนี่ยชนศูนย์ ชนสามแล้วก็ชนแปดนะครับเก้ากับสี่ไม่ชน เราก็จะมาใส่ไว้ในช่องแรกนี่นะครับ ศูนย์ สาม สาม แปด ศูนย์นะครับชน หลักสิบนะครับ ชนเลขอะไรนะครับ หนึ่งนะครับ หกนะครับแล้วก็แปดนะครับ แล้วก็ลงไว้นะครับ หนึ่ง หก แปด หลักหน่วยนะครับ ชน หนึ่ง หก แปดเหมือนกันนะครับ หนึ่ง หก แปด ทีนี้เรามาดูแต้มสิบหน่วยครับว่าชนอะไรบ้าง สามนะครับ ชนแปดนะครับแล้วก็ชนศูนย์ สาม แปด ศูนย์ นี่นะครับ ทีนี้แต้มรวมนะครับสามตัว ชนอะไร สี่ เจ็ดแล้วก็สองนะครับ ชนสี่ เจ็ด สอง ผมจะเน้นตัวที่ชนก่อนนะครับ ตัวที่ไม่ชนก็ไว้ทีหลัง ทีนี้พอเราเขียน ครบทุก ชนเด่นครบแล้วนะครับ ทีนี้เรามานับ นับที่สิบหน่วยบนก่อนนะครับว่ามีเลขอะไรกันบ้าง เอาเฉพาะสิบหน่วยนะครับ นี่นะครับสิบหน่วยบน <coughs> ผมก็จะเขียนไว้ในตรงนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง เลข สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่นะครับ ตัวเลข นี้คือหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เราจะนับรวมกันเนี่ยนะครับ เพื่อหากำลังว่า เลขตัวไหนจะมีความเด่นที่สุด มีทั้งหมดสิบตัวเลขนะครับ เรามาดูครับว่ามีศูนย์หรือเปล่าครับ ศูนย์ แล้วก็ดูในนี้ ศูนย์ไม่มีนะครับ ในนี้ ไม่มีศูนย์ แล้วก็ติ๊กผิดไปนะครับ ต่อไปนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งมีสี่ตัวนะครับ ก็ลงเลขสี่ไว้นะครับ สอง สองมีกี่ตัว หนึ่ง สอง มีสองตัวนะครับ ก็ลงเลขสอง สาม ต่อไปครับ มีสามไหม ในนี้ไม่มีนะครับ เราก็คิด งี้ไว้ ไอ้ตัวที่ไม่มีเนี่ยคือมันดับนะครับ ดับสิบหน่วย ต่อไปสี่นะครับ มีไหม ไม่มี แล้วก็ติ๊กผิดไว้นะครับ ห้า ห้ามีไหมครับ ไม่มีอีก ต่อไปนะครับ หก หกมีไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หกมีสี่ตัวนะครับ เราก็ติ๊กไว้ เจ็ดแล้วครับ เจ็ดมีสอง เจ็ดมีสองแล้วก็ลงไปสองนะครับ หนึ่ง สอง แปดแล้วครับ แปดก็มีสองนะครับ หนึ่ง สอง เฮ้ย แปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดมีสี่ตัวนะครับ
นนทบุรีเหรอ
เก้า เก้าไม่มีนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าอันไหนมันเยอะที่สุด แปดมีสี่ เขียนผิดนะครับ แปดมีสี่ อันที่มีสี่ก็คือเลขหนึ่ง นะครับได้สี่ตัวคือกำลังสี่ ชนสี่สูตรนะครับ หกก็ชนสี่สูตรแปดเราก็มาเขียนไว้นะครับ ว่าสิบหน่วยหนึ่ง หกแปด สิบหน่วย บน หนึ่ง หก แปด อ่าเราได้แล้วนะครับสิบหน่วยบนหนึ่งหกแปด ทีนี้ เราก็ไปดูแต้มนะครับแต้มสิบหน่วยว่าได้อะไร แต้มสิบหน่วยมีนะครับ สามแปดศูนย์นี่ครับแต่แต่แต้มสิบหน่วยนะครับเนี่ย แต้มสิบหน่วยบน มีสามแปดศูนย์ เราก็มาเขียนไว้ข้างๆนี้นะครับ แต้ม สิบหน่วยบน สาม แปดศูนย์ เรามาดูกันต่อนะครับ แต้มสิบเอสิบหน่วยบนนะครับได้เลขหนึ่งหกแปด แต้มสิบหน่วยบนได้สามแปดศูนย์ ทีนี้นะครับ เรามาดูที่ตัวแรกกันนะครับคือหนึ่ง เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งแต้มสาม หนึ่งไปบวกอะไรได้เท่ากับสามครับหนึ่งสองนะครับเราก็ลงไว้ หนึ่งสอง นี่ครับแต้มสามนะครับ หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม ต่อไปครับหนึ่งแต้มแปด หนึ่งบวกอะไรได้แปดก็คือหนึ่งบวกเจ็ดนะครับก็คือหนึ่งเจ็ด แล้วก็ลงไว้หนึ่งเจ็ด ต่อไปหนึ่งแต้มศูนย์ หนึ่งแต้มศูนย์ ทีนี้สิบหน่วยนะครับไม่มีนะครับไม่มีศูนย์ นี่ครับ เราก็ไม่ต้องลงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีศูนย์ในนี้เลยสิบหน่วย แต่ว่า ตัวสองกับเจ็ดมันมีนะครับในสิบหน่วยเนี่ย เนี่ยสองกับเจ็ดมีอยู่ ต่อไปนะครับเลขหก หกแต้มสาม หกบวก หกบวกเจ็ดนะครับ เท่ากับสิบสามเอาเฉพาะตัวหลัง มีนะครับสิบหน่วยบนมีเจ็ดก็ใส่ไว้นะครับ หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสามนะครับ คือแต้มสาม ต่อไปนะครับหกแต้มแปด หกบวกอะไรได้แปดก็คือหกบวกสอง หกบวกสองนะครับก็คือแต้มแปด ทีนี้ หกแต้มศูนย์ หกบวกสี่ เราก็มาดูในนี้ว่ามีสี่ไหม สิบหน่วยนะครับไม่มีสี่นะครับ ก็ไม่ต้องลง ต่อไปครับตัวสุดท้ายเลขแปดนะครับ แปดแต้มสาม แปดบวกอะไรได้ ได้สิบสาม แปดบวกห้าเท่ากับสิบสาม ทีนี้เรามาดูครับสิบหน่วยมีห้าไหม แปดห้าไม่มีนะครับเราก็ไม่ต้องลง ทีนี้มาดูนะครับ แปดแต้มแปด ก็คือแปดบวกศูนย์ แปดบวกศูนย์ ศูนย์ไม่มีนะครับในสิบหน่วยนี้ไม่มีเลขศูนย์ แล้วก็ไม่ต้องใส่นะครับ ไปนะครับ แปดแต้มศูนย์ แปดบวกอะไรได้เท่ากับศูนย์ แปดบวกสองนะครับแปดบวกสองเท่ากับสิบเอาเฉพาะตัวหลังคือศูนย์เราก็ลงไว้นะครับ แปดสองเด่น อ่า ตอนนี้เราได้ สองตัว แล้วนะครับมีหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดหกสองแปดสอง ทั้งหมดห้าชุดนะครับ ยังไม่ได้จัดหลักนะครับ ทีนี้ พอเราได้ห้าตัวนี้แล้วใช่ไหมครับ ภายภายใน เลขเนี่ยครับมันมีตัวไหน มีค่ามากที่สุดครับ เลขที่มี ค่ามากที่สุดก็คือเลขสองครับมี หนึ่งตัวสองตัวสามตัว ผมก็จะมาแยกไว้นะครับนี่เป็นตัวรองนะครับหกเจ็ดกับหนึ่งหกเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดคือเป็นตัวรอง ผมก็จะมาแยกไว้อีกต่างหาก ก็คือ หนึ่งสอง หกสอง แปดสอง อ่า เด่น นะครับ ที่เราได้เด่นหนึ่งมีหนึ่งสองมีหกสองแล้วมีแปดสองนะครับ เมื่อกี้หลักร้อยจะมีสามแปดศูนย์แต้มรวมนะครับสี่เจ็ดสองที่มันชน ผมก็จะมาลงไว้นะครับหนึ่งสองหกสองแปดสองที่เด่น แล้วทีนี้ผมจะอ่าเอาหลักสามนะครับอันแรกมาใส่เป็นสาม สามหนึ่งสองสามหกสอง แล้วก็สามแปดสอง อ่าตามลำดับนะครับ แล้วทีนี้ก็เหมือนเดิมครับหนึ่งสองหกสองแปดสองผมก็เอาหลักร้อยแปดไปใส่อีกแปด แปดหนึ่งสองแปดหกสองแปดแปดสอง อ่า ทีนี้เอาเหมือนเดิมนะครับหนึ่งสองหกสองแปดสองเอาหลักร้อยคือเลขศูนย์เนี่ยก็ไปใส่ศูนย์เป็นศูนย์หนึ่งสองศูนย์หกสองแล้วก็ศูนย์แปดสอง อ่า ทีนี้เรามาเช็คแต้มดูนะครับ เช็คแต้มตัวแรกก่อนนะครับสามหนึ่งสอง สามบวกหนึ่งบวกสองเท่ากับหก อ่าไปดูที่ว่ามีเลขหกไหมไม่มีนะครับคือตัวนี้ไม่น่าจะมาแล้ว ตัวนี้นะครับสามบวกหกบวกสอง เก้าสิบสิบเอ็ดแต้มหนึ่ง ในนี้ไม่มีแต้มหนึ่งนะครับก็คือไม่ไม่มีโอกาสไม่น่าจะมา สามบวกแปดบวกสอง เท่ากับแต้มสามไม่มีอีกนะครับ ชุดนี้ตัด ตัดออกไปเลยนะครับ ต่อไป แปดหนึ่งสองแปดบวกสองบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ดแต้มหนึ่งก็ไม่มีนะครับตรงนี้ไม่มี แปดบวกหกบวกสองคือแต้มหกแต้มหกในนี้ก็ไม่มี แปดบวกแปดบวกสองคือแต้มแปดในนี้ก็ไม่มีตัดทิ้งครับ ตัดอย่างเดียว ต่อไปนะครับ ศูนย์หนึ่งสองแต้มสาม ศูนย์หกสองแต้มแปด ศูนย์แปดสองแต้มศูนย์ เรามาเช็คดูนะครับ สามมีไหม ไม่มี แปดก็ไม่มี ศูนย์ก็ไม่มี ตัดอีก ทีนี้ไปดูหลักร้อยนะครับ ในนี้คือครบหมดแล้ว ไม่มีแล้วในนี้แต้มไม่เข้าแล้ว มันยังเหลือหลักร้อยอีกนะครับ ในนี้ หลักร้อยนะครับ มี มีเก้ากับสี่นะครับ เก้ากับสี่ ผมก็จะเอามาใส่นะครับ หนึ่งสองหกสอง แปดสอง เอาหลักร้อยคือที่เหลือนะครับ มีคือเลขสี่เอามาใส่ สี่หนึ่งสอง สี่หกสอง สี่แปดสอง อ่า ทีนี้เรามาเช็คแต้มดูครับ สี่บวกหนึ่งบวกสอง เท่ากับเจ็ดนะครับ แล้วก็ไปเช็คดูในนี้มีไหม แต้มรวม สี่เจ็ดสอง มีครับเลขเจ็ด อ่า เอาเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ สี่บวกหกบวกสอง แต้มสองมีไหม มีอีกครับ นี่ครับ เลขแต้มสอง ต่อไป สี่บวกแปดบวกสอง เท่ากับแต้มสี่ มีครับ สามชุดนี้เป็นชุดที่เด็ดมากๆเลยครับ อ่า ทีนี้เราเหลือสามชุดนี้ใช่ไหมครับ เราอยากรู้ว่าตัวไหนมันจะมีค่ามากที่สุดเด่นที่สุดในสามตัวนี้นะครับ อืม มันมีวิธีครับก็คือ ให้เราเขียนตัวเลขก่อน เหมือนเดิมนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนี่ยครับ ส่วนเลขเก้าที่เป็นหลักร้อยนะครับ ผมไม่เอามาใส่นะเพราะว่ามันมันเป็นดับบนผมเลขเก้านะครับ ผมก็เลยไม่คิดครับ ผมเอาก็เลยเอาแค่เลขสี่นะครับ เก้ามันดับบนทุกหลักผมแล้ว ผมก็เลยตัดออกไปเลย ทีนี้นะครับ เราอยากรู้ว่าภายในสามตัวเนี้ย ชุดไหนเป็นชุดที่เด่นมากที่สุด อ่า ผมก็มาเขียนไว้เหมือนเดิมนะครับ ศูนย์ถึงเก้า แล้วทีนี้ผมก็จะมานับนะครับ นับนะครับ ภายในร้อยสิบหน่วยนะครับ มีเลขศูนย์ตรงไหน ศูนย์หนึ่งตัว ศูนย์สองตัว อ่า ลงไปสองตัว หนึ่งมีกี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ อ่า สี่ตัวลงไป สองมีกี่ตัว หนึ่งสอง สองตัวลงไปอีกครับ สามล่ะครับ มีกี่ตัว ภายในภายในร้อยสิบหน่วยนะครับ สามมีหนึ่งมีสอง สองตัวก็ลงไปครับ สี่ มีกี่ตัว สี่หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ ห้า ห้ามีไหมครับในร้อยสิบหน่วย ไม่มีครับ คือดับนะครับ หก หกมีกี่ตัวครับในนี้ หนึ่งสองสามสี่ สี่ตัวนะครับ เราก็ลงไปเหมือนเดิม เจ็ดมีกี่ตัวครับในร้อยสิบหน่วย หนึ่งสอง สองตัว เราก็ลงสองนะครับ ต่อไปนะครับ แปดนะครับ มีกี่ตัว หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก แปด มีหกตัวนะครับ เราก็ลงไปนะครับ นี่นะครับ ต่อไปเก้านะครับ มีไหม เก้ามีตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ เก้า เราก็เขียนไป หนึ่ง อ่า เลขไหนมี มีมากที่สุดครับ อ่า เราเห็นแล้วนะครับ คือเลขแปด นี่ครับ เลขแปดนะครับ มีค่ามากที่สุดนะครับ คือมีทั้งหมดหก หกสูตรนะครับ แปด เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ชุดที่มี อ่า เลขแปดนะครับ จะเป็นชุดที่เด่นที่สุดก็คือ นี่นะครับ นี่นะครับ สี่แปดสอง เด่นที่สุดนะครับ ชุดเดียว ตรงนี้เป็นกันนะครับ กันนะครับ กัน กันนะครับ สี่หนึ่งสอง สี่หกสอง ส่วนตัวนี้เป็นตัวเต็งครับ สี่แปดสอง ผมขอสรุป จากทั้งหมดแปดอาจารย์นะครับ แปดเซียน สรุปชุดเดียวนะครับ สี่แปดสอง สี่สองแปดนะครับ สรุปแปดเซียน สี่ แปดสอง สี่สองแปด โอเคนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ไม่อนุญาตให้นำข้อมูลไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ แนวทางเพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ สถิติอาจจะมีหลุดนะครับ ไม่อ่าไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีแต่ดวงนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จในการจับเลขรางวัลรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อมูลที่ดีๆ เดี๋ยวผมจะ นำมาเสนอให้ชมอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ